สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง คลิปนี้หลาน้อยก็มีแต่แนวมาให้พ่อพ่อแม่แม่หัวอีกแล้วนะครับอีหลาน้อยอยู่หม่องใดก็มีแต่ความบันเทิงสนุกสนานอยู่หม่องนั้นนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ครับ เอาบ่อยากเว้าหลายครับพี่น้องไปเบิ่งพร้อมกันนะครับ ว่าหลาน้อยประเทศหยังจังเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยากหัวนำนะครับ ผู้อยู่รอบข้างก็ได้ม่วนนำนะครับ
เอามันกินได่บ่นิ เอามันกินได่บ่นิ
บ่ได้
ก็ได้สิถามว่าลูกอม
มันเป็นกันชื้น
ได้
นี่น่ารักมากเลย
เห็นแบบว่าเห็นเห็นเพื่อนมักแช่แบบแช่รูปเสื้อผ้าไปหน้าหน้าเฟซนะแบบเป็นแบบนี้เลยก็เลย
มันบ่เป็นแนวกินได้อีหนู
ยา
กันชื้นด้วยนะยาเบียร์ได้น่ะ
ของกันชื้นเนี่ยนะ อะไรนะอบไหน
น่ารักจุงเบย
อ่ะเดี๋ยวให้ครู